ขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายบางเวง เมื่อแฟนเพลงหายกำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ ลืมแฟนเพลง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ ขออย่าง ขออย่างครับ ขอ ขอเงินแน่ ขอเงินแน่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มามือนี่ยินดีกอเก่าครับพี่น้องหนึ่งปีผ่านไปหนึ่งฤดูกาลผ่านไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมือนี้ถือว่าเป็นมือสันวันดีครับพี่น้องมือเปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมมือปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมคือเก่าคือเดิมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวแซ่บเป็นตาแซ่บแห้งหอมห่วยๆอยู่นะครับผมขออนุญาตรับ น้ำใจจากพี่น้องจักหน่อยเด้อบ่หอดผู้ใดอย่าว่ากันมือนี้บริมาตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องมาเบิร์ดข่ายครับทั้งสาวหน่อยวงหนึ่งสาวหน่อยวงสองทั้งเปิดทั้งปิดกามาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับพี่น้องวันนี้ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับผมกับหนึ่งปีที่สร้างสรรค์ผลงานความสนุกสนานว่าจะเป็นผลงานโชว์ผลงานก่อนล่ำผลงานการแสดงต่างๆทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้านะครับผมโมเมนแค่บอสโจครับพี่น้องทั้งทีมงานแดนเซอร์นักร้องหมอร้องหมอลำอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ค่อนว้อยนะครับผมล้วนแล้วแต่ทุกท่านนะครับผมรักร่วมสร้างผลงานหนึ่งปีนะครับผมเต็มเต็มหรือหนึ่งฤดูกาลตามภาษาบ้านเราหน้าเวทีอยากม่วนละบอนอนี่เนาะ เออจังหน่อยน่าจะได้ขยายสังกะสีครับพี่น้องมือนี้ผู้บ้านฟินแลนด์มาบอกเลยว่าจ้างฝนกับบอกล้าตกนะครับผมมันบอกล้าตกอยู่แล้วล่ะอืม ยังก็พ่อ ให้สีบาท ที่เหลือจงไม่เห็นหยังโอ้ยสื่อเบียร์กินพระนะ ฝากฝากภาพยนตร์นะครับผมภาพยนตร์คายอ้อทางเขาแม้เขาลงเฟซเขามาเขายานผีหลอกพะนะผู้บ้านฟินแลนด์นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง จะฉายวันที่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สิบเจ็ดสิไปเบิ้งบ่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ใช่ไหมฮะ ไปเบิ้งบ่เนี่ย ซื้อบัตรผู้ละจักไป ผู้เดียวนางเมียนสามหม่องโลดไว้อย่าอุดหนุนบอสอยู่ คอยบอกได้ว่าหนังเรื่องนี้คอยเล่นในเรื่องนี้ผู้เจ้าบ่เคยเห็นบทบาทคอยแสดงแบบนี้แน่นอนเป็นบทบาทครั้งแรกที่แสดงคิดว่าน่าจะโดนอกโดนใจใครหลายๆคนนะครับผมอ้าวซาแล้วไปหาเร็วนะครับผมแดนเซอร์เพนอยากเต้นแล้วไปครับอาจารย์นักดนตรี โอ้ เขาเขาชุดพอดีเลย กุหลาบแดง หรือบ่เขียว กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ยงหยัง แม่ยงตายแล้ว พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอตอกดากเจ้า บัดเมื่อบัดยามไก่ เปิดอะไรให้นางหวน ให้ส่งคืนอย่ารอสา จวน ขอบคุณเด้อ ระวังลมเด้อคุณพี่ มามามา สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอและไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบ หัวอะไรเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงกลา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  ประจำปีสิบสี่กุมภาพันธ์กับนางเธอใช้บนถือทำไมละมาให้สู่อย่างคิดเมื่อกลางละเฮานางคุยกันเคยหวานต่างละพักพิงรักนางจำได้เด้อมาเริ่มรอนอนสาวตัวเริ่มขอขวัญมันให้ใครตัวใจจะมอบให้นางกุหลาบสีแดงวันระบางโย่มีละของพี่สบายโชคดีละของพี่สบายทุกเป็นกระต่ายละไม้กันก็ยอม สองมาได้เฮ็ดสินอนมาได้เฮ็ดสินอนสองกันคนมา ตากันบาทนั้น ตายันบาทนั้นวันไหนจะข้าจะลงรถคือ เมื่อสิ่งไม่มีละขอสู้ต่อไป แม้มันจะไม่มีสุขอำลา กุหลาบแดงเจ้าจะเบอร์ดีขอเจ้าตกมา พอได้ให้เขาช่างว่าเจ้าจงคืนมา เชิญเชิญ ขึ้นมาบ้านเงินสร้างมันเก่าละแม้แต่เจ้าแค่คืนยอดรอให้คือพอละคนส่งเด้อนางให้คือพอละคนส่งเด้อนางผ่านพระบาทคนใช้ให้ส่งคืนเด้อนอง ให้ส่งคืน เด้อนางรอ มามาบักลาเขาเพลงลูกชายทั้งหมดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาบักลาบักลามา เรื่องเรามันโดนเจ็บระบบตาทุ่นหรือไทยมันบ่ตาถ้วยไปทางขึ้นในเมื่อผู้สองเขาสีเขาเลื่อนหอ เราไปในงานอันดังสถานสลังคาเลื่อนสไลด์แต่ทุกสตุนนี่เส้นเขาแต่แค่ละ เขาคงสีขันเขาคงสียับตื่นบอกว่าอย่าละแต่สีกัน บ่อยากขึ้นภาพมีบาดใจ ในสักวันเอาบุญแนวสะเด้อสำใบในอื่นสวะสันใดอื่นไอในเด้อยับเรื่องมีให้พักขึ้นไอในเด้อ อยากเธอกอดเจ้ากลับมา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่คอยยามกอดเศร้ากันแล้ว เอาอื่นได้เด้ออยากเธอเป็นสวรรค์นักดาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาเบา ใน ยามเธอมีแฟนเจ้ามาคนหาหน้าตากาตัวบานหลังพ่อบางงานใจน้องมันเอบางบางคือคนเขาป่วยบัดกะเล็กใจ เมื่อใดบ่หนาหน้าตาพอมาบานหลังพ่อใหญ่พ่อมีอียังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่หลังเขาสิเปิดทางกับการแสดงที่ตั้งคนสวัสดิ์ที่เจ้าจะเป็นสาแรงใจ แซ่บปีมีแห้งแซ่บเด็กมีเฮียลืมไปไหนได้ถึงสวรรค์นะไหนอื่นไอในเดือนยักษ์มีให้คนคือคนไอนะเด้อ ยามเธอกอดเธอกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดเธอก่อนแล้ว อาอื่นไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เออชื่ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง คือฮอตอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเธอก่อนแล้ว อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เออชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เจ้ามาคนหาหน้าตากาตัวบานหลังพ่อวังใจน้องมันเอบางบางคือคนเขาป่วยมันกะเล็ก เมื่อใดบ่หนาหน้าตาพอผ่านบานหลังพ่อใหญ่พ่อมีอียังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาที่เปิดทางกับการแสดงที่ทำให้คนสวัสดิ์ที่เจ้าจะเป็นสาเลใจ แซ่บปีมีแห้งแซ่บเด็กมีเฮียไอใดแต่ถึงสวรรค์สองไหนอื่นไอแน่เดือยามเพื่อมีแห่งคนคือฮอตไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดผัวเก่า ที่เคยอยากกอดโซ่ก่อนแล้ว อาเออไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เออคืออายเบาๆในเดือนยามเธอมีแฟน เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆในเดือนยามเธอมีแฟน ขอบคุณเด้อครับผม สวดสวดนะครับ จังสันแล้วค่ะเห็นผู้บ่าวสำน้อยออกมาเต้นน่ะนะ น่าชื่นตาบานดีดีดอก เออนอกจากแดนเซอร์แล้วนะครับผมค่ายโตเกียวมิวสิกศิลปินอีกมากมายมือนี้มาเบิร์ดสุคนมาลามาออกมาลามามือนี้เรามาในรูปแบบคอลเลคชันใหม่ล่าสุดตัดสุดใหม่นะพี่น้องย่านบ่สุมสาวน้อยเพชรบ้านแพง